สวยมาก นี่ มีผืนนี้ที่หนูถ่ายส่งให้ดูนะคะ ตัวนี้งาม ผืนนี้งามเลย งานทอแบบนี้ค่ะ สวยไหม จกหลายสีเลยนะคะ เป็นงานแบบว่า คือจกแบบ ข้างในคือจกหลายสี จกละเอียด อันนี้คือโซนด้านนี้ ทอออกมาแล้วงามเลยค่ะ ตามตำรานะคะ นกกินน้ำร่วมต้นนะคะ นกคู่ นกกินน้ำร่วมต้น นี่ลายไหลทอแบบว่า ลายแน่นเต็มผืน ปกติผ้าพวกเนี้ยบางทีมันจะมีแค่แถบเชิง แต่ตัวนี้คือทอแน่นสวยเต็มทั้งผืนเลย มนถ่ายส่งให้ดูนะคะ เผื่อชอบนะ เป็นศรีสัชนาลัยนะคะ เป็นผ้าทอศรีสัชนาลัยงามนะคะ เป็นงานจกไหมมุกนะคะ เป็นงานจกไหมมุก จะเหลือบๆ คลาสสิกสุดๆ